สวัสดีจ้าท่านผู้ชม ส้มจะมาทำแอปเปิลแอปเปิลซอสนะจ๊ะ มามาจ้ามาช่วยส้มหน่อย ก่อนอื่นส้มจะปอกก่อนนะจ๊ะ สีสันก็ปอกได้ขนาดนี้แล้วจ้าเพื่อนๆ สีสันสวยงามมาก อันนี้เป็นกุหลาบนะจ๊ะ กุหลาบ อันนี้เอ่อแอปเปิลสีแดงจ้ะ เดี๋ยวจะทำใส่กระทะกวน ก่อนอื่นต้องปอกปอกก่อนจ้ะเพื่อนๆ ปอกก่อน ข้างในของเขาจะเป็นแบบนี้แหละจ้ะ สีสันสวยงาม ตากล้องไม่อยู่ก็เลยต้องทำเองจ้ะ ตาตากล้องไม่ว่างจ้ะ เขาอยู่แต่เขาไม่ว่างจ้ะข้างในของเขาจะเป็น เป็นแบบนี้จ้ะ สีแดง เอาลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆ ลูกนี้ใหญ่มากเลยจ้ะ ข้างในนี่ก็ใหญ่จ้ะ ก่อนจะนำไปตั้งไฟส้มขอเอามาโชว์เพื่อนๆก่อนนะจ๊ะ อันนี้ที่หั่นแล้วเป็นแบบนี้ละจ้ะ สีสวยงามมาก เต็มกระทะเลยจ้ะ แล้วก็มีดอกกุหลาบอยู่ข้างๆด้วย นี่สีดอกกุหลาบนะจ๊ะ ส้มเอามาตะกร้าเมื่อกี้นี้ไม่หมดจ้ะ เหลืออยู่สามลูก ส่วนเปลือกของเขาที่เหลือก็ไปใส่ทำปุ๋ยหมักจ้ะ แล้วก็แกนในด้วย ปุ๋ยหมักอย่างดีเลยจ้ะเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆมาลุ้นนะจ๊ะว่าสีของเขาจะเปลี่ยนไหม ถ้าเขาสุกแล้วจ้ะ ส้มก็ไม่เคยทำหรอกนะจ๊ะ ไอ้ครั้งนี้ครั้งแรกจ้ะ สี สีแดงจ้ะ ส้มหมายถึงสีแดง เคยทำแต่สีเขียว เดี๋ยวมาชมกันเลยจ้าเพื่อนๆ ก่อนจะนำไปตั้งไฟ ก็ใส่น้ำไปครึ่งถ้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ กันเขาจะไหม้ก้นจ้ะ น้ำครึ่งถ้วยนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็เปิดไฟเลยจ้ะเพื่อนๆ เอาไฟกลางก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวหาฝามาปิดจ้าเดี๋ยวหาฝามาปิด บรรยากาศนอกบ้านก็ดีไปอีกแบบหนึ่งจ้ะส้มก็ได้ฝามาปิดแล้วจ้ะ ปิดไปเลยจ้ะหลังจากตั้งไฟหนึ่งนาทีผ่านไป ส้มจะเปิดฝาแล้วก็คนถึงข้างล่างนะจ๊ะ เพราะว่าส้ม เพราะว่าส้มกลัวจะไหม้ก้นจ้ะ แต่ก็ไม่ไหม้ ก็ใส่น้ำไปแล้วจ้ะเพื่อนๆก็แย่เหมือนกันละจ้ะมือเดียว กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ อืม สีสัน สุดยอด ดูสิว่าเวลาสุกแล้วจะแข่ง สีกับดอกกุหลาบได้ไหม <laughs> ส่วนปลาตัวใหญ่ๆก็ โน่นจ้ะ จะมากินแอปเปิล แอปเปิลกวนด้วย <laughs> สีสัน สุดยอด เดี๋ยวงวดนี้ปิดไว้ ปิดฝาไว้ห้านาทีจ้ะ แล้วค่อยมาชมกัน คาดว่าคงไม่ไหม้จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกห้านาทีมาชมกันเลยนะจ๊ะ ห้านาทีผ่านไปแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ เสียงนกก็สุดยอด ดูสิ อยู่ข้างบนนั่นนะจ๊ะ สงสัยเขา หอมกลิ่นแอปเปิลหรือเปล่า นั่นนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยนะจ๊ะว่าสีเขา จะเป็นยังไง ทาลา โอ้ my god สีก็โอเคอยู่จ้ะ <laughs> เดือด เดือดปุดๆ อืม หอมมากๆเลยจ้ะ โอ้ เป็นซอสแล้วจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ อืม สุดยอด โอ้ว้าว <laughs> อืม ก็ สีสัน เห็นแล้วอยากกินจ้ะ สีเขาสวยจริงๆ โอ้ย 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 ห้านาทีไหม้เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ดูสิ โอ้หนอ <laughs> โอ้ย ห้านาที ที่อื่นก็ไม่ไหม้จ้ะ แต่ไหม้ตรงนี้ นี่จ้ะ โอ้ย ทนเหม็นไหม้เอาแล้วกัน เดี๋ยวงวดหน้าแก้ตัวจ้ะ งวดหน้าแก้ตัวใหม่ ไฟอ่อนนิดนึง ห้านาที <laughs> งวดหน้าต้องสามนาทีมาเช็คจ้ะ <laughs> ก่อนถ้าอยู่เมืองไทย ส้มก็ต้องเอาข้าวเหนียวมาจิ้มแน่นอนเลยจ้ะเพื่อนๆ พูดมาแล้วน้ำลายแตก อันที่ไม่ไหม้ก็ต้อง เอาไว้จ้ะ แบบนี้ทำไงได้ เดี๋ยวงวดหน้า งวดหน้าแก้ตัวใหม่จ้ะ ก็ใกล้จะได้แล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆ คาดว่ากวนไปอีกห้านาที คงจะได้จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเวลากวนก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาชม ตอน เสร็จเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า ส้มก็กวนมาสิบนาทีจ้ะ ทีแรกคิดว่าห้านาทีบัดก็เลยกวนต่อจนถึงสิบนาที ก็ได้ขนาดนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวแก้ตัวใหม่จ้ะ งวดหน้าแก้ตัวใหม่ เพราะว่าแอปเปิลเรามีเยอะแยะ นี่ครั้งแรกที่เรา กวนสีนี้สีแดง ที่ไหม้ก็ยัง ยังไม่ไปไหนจ้ะ <laughs> ยังอยู่ เดี๋ยวงวดหน้าทำใหม่ แก้ตัวใหม่ไม่ให้ไหม้ ส้มลองแตะชิมแล้วอร่อยมากๆเลยจ้ะ กวนแอปเปิลสีแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไร ผสมเลยนะจ๊ะ มีแต่น้ำ น้ำดื่ม ครึ่งถ้วยแค่นั้นเองจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆที่อยู่ยุโรป เห็นแอปเปิลแดงก็ลองปอกๆ แล้วก็กวนแบบนี้ดูนะจ๊ะ อร่อยมากๆเลยจ้ะ ถ้าจะใส่เกลือก็ได้นะจ๊ะ แต่ส้มไม่ใส่จ้ะ ใส่แค่น้ำ เอาแค่เอาแบบว่า รสชาติของแอปเปิลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ เราจะทานกับไก่ ไก่อบก็ได้จ้ะ เนื้อก็ได้ หมูก็ได้จ้ะ ได้หมดแหละ ส้มก็กิน กินกับ อาหารเช้าซีเรียลจ้ะ ซีเรียล กินกับวิลลิบิท วิลลิบิท โอ้ สีสันแบบนี้ โอ้ย น้ำลายแตกแล้วจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะ และเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ด้วยจ้า ขอทุกท่านโชคดี มีความสุขสดชื่น และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยจ้า แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้าเพื่อนจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า